ในดวงชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนตุลาคม 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่า จะ ในทีมของท่านนะคะ ที่ท่านทำงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องนะคะ บริวารหรือว่าคนร่วมงานต่างๆเนี่ย เหมือนกับว่าเดือนนี้มันจะมี คำว่า เดินไปด้วยกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนกับว่าความคิดเห็นแตกต่างนะคะ เลยทำให้งานเดือนนี้ไม่ค่อยเป็นทีมสักเท่าไหร่นะคะ เรื่องของ การเงินนะ การเงินเดือนนี้นะคะ เงิน เขาเรียกว่า จะมีความวิตกกังวลเนาะในเรื่องของรายรับรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แม้ว่าเงินมันเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ว่าเงินมันก็ออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเงินเดือนนี้เรียกว่าบริหารจับจ่ายพอเหมาะพอดีนะคะ เรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะอาจารย์ก็มองแล้วมันค่อนข้างดีนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ เราจะค่อนข้างมีความสุขนะคะ กับคนรักของเรา เรียกว่าคนที่โสดอยู่เนี่ยก็ถ้าพบเจอนะคะ หรือว่า คบใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีที่จะทำความรู้จักนะคะ หรือว่า ทำให้ความสัมพันธ์นะคะดีขึ้น ด้วยนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์